จอดรถไว้ตรงนี้จ้ะพี่น้องจ้ะที่จอดรถเห็นไหมห่างจากตลาดเนี่ยใช้เวลาเดินเดินแล้วสีวิ่งวิ่งด้วยก็ประมาณห้าถึงเจ็ดนาทีจ้ะยัยไหมมีไอ้สุขาเคลื่อนที่อยู่ในรถจ้ะพี่น้องจ้ะยัยไหมชิงช่องเรียบร้อยแล้วจ้ะยัยไหมเอาออกซะเสด็จน้ําเลย <c oughs> ถ้าปวดอีกให้มันรู้ไปใช่ไหมคะประจ๋าเดินไปตลาดนี่กระเป๋า กระเป๋าลุยจ้าไม่ใช่ลุยวิกตองนะลุยติ้งตองกระเป๋าหรือกระสอบก็ไม่รู้แบกเอาปันคนไร้บ้านยิ่งใส่ชุดดำเดินในความมืดเหมือนเสยิ่งกระไดตอนไอ้วันนี้ไม่ค่อยหนาวมากจ้ะศูนย์องศาเมื่อเช้านี้ยังไม่ออกมาตอนตีห้า ศูนย์องศาก็เย็นใบหูหน่อยหนึ่งแล้วก็เย็นฟันจะหรือเรียกทางภาษาอีสานว่าเย็นเขียว <c oughs> ใครเดินตามมาตาหลังใครเดินวยพี่น้องดูเร็วจ้าใครก็ไม่รู้เออเขาไปแล้ว <c oughs> เดินมาคนละทาง บวพ่อจะ้ะพอดีรัฐบาลผ่อนปลนล็อกดาวน์หมายความว่าไม่เคร่งเหมือนแต่ก่อนนะคะเพราะว่า,า,าคนที่ติดโรคโควิดเนี่ยคือลดลงเขาก็เลยให้ร้านแต่ละร้าน,นยขยับเข้ามาหากันอีกคือร้านนิกกี้กับร้านหา่ใหม่ไม่ไกลกันเห็นไหมคะห่างกันเมตรครึ่งแต่ก่อนที่ว่าโควิดหนักๆช่วงล็อกดาวน์นะจ๊าห่างกันสามเมตร อันนี้ผ่อนปลกหน่อยนึงจ้าร้านเสื้อผ้าร้านขายรองเท้าร้านอะไรหลายหลอย่างเปิดแล้วจ้ะแต่ว่าร้านอาหารยังไม่เปิดจ้าพี่น้องจ้า Allez, bon courage

เสาวันนี้ดูโชคดีกว่าเสานั้นเสาวันนั้นมันช่างหนาวร้าวในจิตเสาวันนี้ดูสดใสไม่มืดมิด เสาว,วันนี้อุ่นในจิตอยากเจอเธอเสาว,วันนั้นเธอเดินมาหาซื้อของเสาว,วันนั้นเธอหมายปองมาที่ฉันเสาว,วันนี้จะรอคอยเธอทั้งวันเสาว,วันนี้ตั้งจิตมั่นอยากตอบแทน

Euh, des trucs comme ça ils sont pas si sont faciles j'en avais là euh, je vais en prendre 10 alors ถึงเวลาของคุณตาผู้น่ารักคุณตามักจะมาหาซื้อของมีกระดาษแผ่นน้อยคอยก้มมองหวังจะต้องได้ครบหมดที่จดมาปอเปี๊ยะหมูปอเปียะไก่ไม่เอากุ้งใส่ในถุงทุกอย่างกันหล่นหาย

Les quatre beignets comme ça. Toujours. Mm. Oula, manier, tu m'as filé ton rhume. Tu m'as me... donné ton rhume, ce fils. Et tout mm. ben, On en pas. filé. Mm. Bonjour mm. Qu'est-ce que vous faites Vous vendez des poireaux oh, maintenant <laughs> Vous faites, une. Oui. Ah bon Allez, des, des pâtes. Lestri, Pak Punca, Awad Lestri, Pak Punca, Awad Lestri, Pak

Bonjour, ça. Okay. Ouais ouais, il y parquet de Alors, je vais en prendre trois de chaque. Il est à la reprise, Pascal Non, encore. encore C'est cette année C'est cette année, voilà. Ah d'accord. Alors, Pascal, vous mangez quoi aujourd'hui Pouillard. Ah, c'est gentil. Merci. Merci. Bonne journée. Merci, à vous. J'ai un boulot de peinture.

Men jeg syns ikke at vi er bak I okay. Voilà. Que je pourrais avoir un petit peu de menthe avec Oui, vous plaît pour, pour Ouais, je ah, en deux. Voilà, c'est. Merci. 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 对对对